สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Arrow War นั่นเอง สงครามลูกธนู vs ปืน มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย ต่อไปก็เป็น wave ที่ 21 นะครับ เราก็มี 3 skill แล้วนะครับ เป็น skill สปอร์นะครับผมเฮ้ยโอ้โหคราวนี้มาเป็นคนป่าครับเมื่อมีการนี้ด้วยนะเขาเรียกว่า แปรขบวนทัพนะครับโอ้พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนนะครับ เราก็ปล่อยให้เขายิงไปเองนั่นแหละเฮ้ยทำไมพี่เขา ถึงเข้ามาใกล้เราเหลือเกิน พี่คนป่าพวกนี้เขาโหดเหรอครับ งั้นพี่ยามก็วางสปอร์ไปก่อนแล้วกันนะ สปอร์แสวงเครื่อง โอ้โห ไม่ได้โดนอะไรเลย โอ้โห ดูเลือดป้อมครับ ดูเลือดป้อมเลือดป้อมนะไม่ใช่เลือดตู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตู่ป้อมนั้นมันคนละเรื่องกัน ก็เหมือนกับว่าแรกๆยังไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับเฮ้ย โอ้โห ปัญหาจะมาแล้วครับ เอาสปอร์แสวงเครื่องใส่ลงไป โอเค เยี่ยม เยี่ยมอ๋อเรียบร้อย งานวิจัยสิ่งอำนวยความสะดวกเปิดแล้ว ตรวจสอบได้ที่ห้องแลบอำนวยความสะดวกแบบนี้ อ๋อเขาจะมีคริสตัลนะครับ ก็จะสามารถที่จะมีช่างก่อสร้างลูกมือและระเบิดกระรอกได้ เอาไว้ก่อนยังไม่มีคริสตัลคริสตัลไม่พอ wave ที่ 22 พี่คนป่าใช่ไหม ผมจะกันให้พี่ อันนี้จะเอากำแพงน้ำแข็งวาง เอาวางมันอย่างนี้เลยแล้วกันเอา พวกนั้นก็คือพวก Rocketeer นะครับ เป็นพวกที่ เขาขี่จรวดมานะ ไม่มีปัญหายังไงก็ได้ ใน wave ที่แล้วเรายังไม่ได้ใช้ กำแพงน้ำแข็งนะครับ มันก็เลยทำให้เขาเข้ามาใกล้บ้านเรามากขึ้น เอ้ยมากเกินไปทำให้เราเสียเลือดไปเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคราวนี้เราใช้กำแพงน้ำแข็ง พร้อมกับ air blade ปับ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 เฮ้ยโอ้โหวางผิดตำแหน่ง แต่ไม่เป็นไรก็ยังชนะอยู่ วงล้อแห่งโชคชะตา ไหนดูซิ spin ใช่ไหม ดูโฆษณาครับ หรือไม่ก็ใช้ตั๋ว มีอยู่2แบบ เราไม่มีอะไรสักอย่าง มีแต่ดูโฆษณาไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้อยากลุยต่อ wave ที่ 23 ยิงกันเข้าไป เดี๋ยวเราวางรั้วไว้ก่อน เฮ้ยโอ้โห พี่ระเบิดครับ พี่ระเบิด พี่ระเบิด เขาแบกระเบิดกันมาเลยทีเดียว พวก Rocketeer พวกนี้ อย่าให้ระเบิดมันเข้ามาใกล้เราได้ เพราะว่ามันดูท่าทางจะโหดอยู่ damage น่าจะเยอะอยู่ครับ โอเคโอเคโอเค โอ้โห Rocketeer มาเพียบ เดี๋ยวยิงตรงนี้ก่อนพี่เอาตรงนี้ก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ ไอ้ระเบิดพวกนี้อย่าให้มันเข้าใกล้ โอเค พี่ยามว่า wave หลังๆเดี๋ยวมันจะมี air blade มันเอ้ยไม่ใช่ มันจะมีศัตรูมากันเยอะ เดี๋ยวใช้ air blade นะครับ ใช้ได้แล้วครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย wave ที่ 24 ครับ วางน้ำแข็งก่อนเลย เอาไว้ตรงไหนดี แถวนี้ โคระเบิด ไอ้ระเบิดพวกนี้มันก็ คือมันไม่มีตัวมาแทงให้เขาไงครับ มันก็เลยแบบโดนเราฆ่าตายแต่เนิ่นๆอะไรเงี้ย โอ้มันก็ไม่ได้ระเบิดได้ทันทีนะครับ มันก็มีระยะเวลานับถอยหลังนะครับผมแต่ถ้ามันนับแล้วมันระเบิดพร้อมๆกันนี่ก็โหดอยู่นะ ดูท่าทางนะครับ ระเบิดเข้าไป กำแพงน้ำแข็งของเราก็ทนได้นะ ถ้าเขามากันเยอะๆ พี่อาร์มก็จะใช้ air blade นะครับ เพราะว่าเขาแลไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ ดีนะครับที่เรามีกำแพงน้ำแข็งนี่มันช่วยได้เยอะมากมายเลย คนป่าครับพี่คนป่าครับ ฆ่าไอ้ปืนไฟก่อนแล้วกันนะครับ ปืนไฟก็อึดนะมีอะไรมาให้เราอัพหรือไม่โอเคยังไม่มีนะครับหอคอยต้องอัปเกรดไหมหอคอยพี่อาร์มยังไม่อัปเกรดดีกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน wave ที่25เลย เราไปกันอย่างรวดเร็วครับผม wave ที่25วางน้ำแข็งกันไว้แถวๆนี้ วางไว้ด้านล่างบ้างครับเราวางไว้ด้านบนบ่อยละพี่ปืนไฟเขาเดินช้านะครับ ก็ไม่น่าจะอันตรายอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้ามากันเยอะๆก็ไม่แน่นะครับ มากันแล้วครับระเบิดแบบเบิ่มๆโอ้โห โอ้โหโอ้โห พี่ก็โหดเหลือเกินพี่ระเบิดคนป่านี่โจมตีไม่แรงแต่วิ่งเร็วนะครับมาฆ่าคนป่าก่อนฆ่าพี่ระเบิดแล้วก็ฆ่าพี่ ปืนไฟโอ้โหมากันเยอะครับมากันเยอะครับ air blade ครับปึ๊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 บโอเคโอ้โหทะลวงกันมาได้กำแพงน้ำแข็งแตกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ทะลวงมาได้แต่ว่าเขาก็เหลือกันน้อยมากนะครับพี่อาร์มสามารถอัพธนูเป็นเลเวลสูงสุดได้ลองดูปึ๊บธนูน้ำแข็งเลเวล20ครับตอนนี้ธนูน้ำแข็งของเราก็โจมตี241ความเร็ว120นะครับก็หนักอยู่แรงอยู่โอเคเท่านี้ก่อน wave ที่26ลุยกันต่อวาง รั้วไว้ตรงนี้แล้วกันตอนนี้นะครับธนูน้ำแข็งเราได้ยิงแรงขึ้นแล้วขอบอกเลยว่าน่าจะโหดขึ้น วันนี้เหมือนพี่ปืนไฟเข้ามากันเยอะครับเราต้องระวังให้ดีโอ้โหเดี๋ยวก่อนเหมือนมีคาตาเปายิงมาด้วยหรือเปล่าครับ เหมือนเห็นเป็นลูกหิน มันอ๋อมันคือปืนใหญ่มันไม่ใช่คาตาเปาพี่ปืนใหญ่ ดูมันยิงดูมันยิง <laughs> ดูมันยิงปืนใหญ่มาใส่เรา เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาวางเป็นสปอร์แสวงเครื่องไหมครับโอ้โหไม่ได้โดนใครเลยครับเอาปืนใหญ่ก่อนปืนใหญ่ก่อนมันน่ากลัวมากเลยนะปืนใหญ่นะโอ้โหปืนไฟมากันเบิ่มเบิ่มดีนะมันเขาเหลือกันอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับถ้าเหลือเยอะกว่านี้เราก็อาจจะแย่ได้ อย่าลืมเข้าบัลลังก์ด้วยนะครับมารับ quest นะครับผมที่เราทำสำเร็จนั่นเอง โอเคลุยต่อ wave ที่27อยากรู้เหมือนกันว่าบอสเขาจะเป็น ศัตรูแบบไหนนะครับแต่โอ้โหมากันละพี่อาร์มเอาไอ้นี่วางไว้ก่อนละกัน รั้วน้ำแข็งครับกำแพงน้ำแข็ง บึ้มบับกันเข้าไปครับ พี่ระเบิดของเขานั่นเองตามพี่อาร์มว่าเราน่าจะทำการอัปเกรด ธนูของลูกน้องบ้างนะ ธนูเรานี่มันอัพเต็มแล้วนะครับธนูน้ำแข็งเนาะแต่ลูกน้องนี่ยังเป็นธรรมดาธรรมดาอยู่ยังไม่เต็มเท่าไหร่ปืนใหญ่นี่เขาก็ยิงใส่กำแพงน้ำแข็งเรานะครับ พี่อาร์มก็จะวางกำแพงน้ำแข็งกั้นไว้2อันเลย จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับรั้วเรานะครับโอ้โหระเบิดมากันเพียบครับ ปึ้มบั้ม ระเบิดโอ้โหแรงนะเนี่ย ต่อไปไม่ยอมละ เราจะไม่ยอมให้เขามาระเบิดอะไรเราง่ายๆแล้วครับ แต่ชนะไปก่อนแล้วกันนะ27ยังโอเคอยู่ เข้าคลังอาวุธด่วนๆครับเอาลงตีเหล็กธนูมีดเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ๋อมันเวลสูงสุดแล้วเลื่อนไม่ได้แล้วครับงั้นก็เป็นธนูสปอร์เอาธนูสปอร์ก็สูงสุดแล้วเหมือนกันงั้นเราก็คงทำอะไรได้แค่นี้นะครับต้องรออาวุธใหม่ๆอย่างนี้เหรอโอเคไม่เป็นไร wave ที่28เลย wave ที่28มาวางน้ำแข็งกันไว้ก่อนครับ ใน EP นี้ก็จะมีศัตรูใหม่ๆมาก็คือพี่ปืนใหญ่ตัวนี้นะครับคนป่าแล้วก็ พี่ปืนไฟพี่ปืนไฟนี่เราถือว่าเป็นศัตรูใหม่ไหมแล้วอย่าลืมมีพี่ระเบิดด้วยนะครับ อย่าให้มันระเบิดเราได้โอ้โห โอ้โหบึ้มบั้มเข้าไปครับ อย่าให้ระเบิดได้อะไรครับเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนคนป่าก่อน เดี๋ยวเอาระเบิดก่อนโอ้โหบึ้มหาย อะไรกันเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะเรา air blade ได้นะครับปัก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  air blade ก็ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอชนะมาได้อยู่เหมือนเห็นกล่องครับโอ้โหมาแล้วครับเปิด ได้เป็น rune และได้ลูกธนูมีดโอเคนี่ไงได้คริสตัลด้วย ไปคลังอาวุธธนูมีดมันสามารถที่จะเอาธนูม่วงธนูมีดอะไรถ้าเรามีซ้ำๆเราก็สามารถที่จะใส่ธนูมีดเข้าไปแบบนี้ได้นะครับเราก็อัปเกรดได้เองเลเวลขัดเกลานะครับอ๋อคือถ้าเกิดมีอาวุธซ้ำๆก็เอามาใส่ได้นั่นเองแต่ไม่เป็นไร ลุยกันไปทั้งอย่างนี้ก่อน เราต้องอัปเกรดนะครับฮีโร่บ้างละสักเลเวล20ลูกน้องเลเวล20แล้วก็เพิ่ม HP กำแพงเพิ่มไปเน้นๆเลย โอเคได้แค่นี้ก็แค่นี้ก่อน เข้าบัลลังก์ รับ quest รายวันโอเคเยี่ยมลุยกันต่อ wave ที่29อันนี้ก็นักธนูผู้ช่วยเราก็เก่งขึ้นแล้วนะครับนิดนึงนิดนึงเพราะเราอัพเขาไปอีก10เลเวลนั่นเอง แต่คนที่เก่งจริงๆก็จะเป็นตัวเราอยู่นะครับต้องยิงกันต่อไปครับสู้ๆครับ อย่าให้มันระเบิดโอเคเยี่ยม พี่ปืนใหญ่ <laughs> พี่ปืนใหญ่เขาก็พยายามสู้นะครับ โอ้โหนักธนูเอ้ยไม่ใช่พี่ระเบิดมากันเพียบสู้ๆสู้ๆก่อนโอเคครับใช้ได้พี่ยามจะพยายามกันแม่เขามาระเบิดบ้านเราอ่ะแล้วก็วางลงไปแบบนี้ครับฟึบเฮ้ยแค่นี้เขาก็มาใกล้เราไม่ได้ ระเบิดไปเถอะไอ้กำแพงน้ำแข็งอะเราไม่ห่วงหรอกอยากทำอะไรก็ทำไปแต่ห้ามมาทำบ้านเราเด็ดขาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เข้ามากันเยอะเกินครับโอ้โหแตกครับข้างล่างแตก โอเคแต่ยังชนะได้อยู่ทีนี้ก็เวฟ30แล้วนะครับมาดูกันว่าหัวหน้าเขาจะเป็นตัวอะไรเนาะแต่อันดับแรกก็อัพกำแพงปราสาทก่อนเยี่ยมอัพอะไรได้อีกสิ่งกีดขวางเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะอำนวยความสะดวกแล้วก็พิเศษยังทำอะไรไม่ได้ลุยเลยครับผม wave 30 wave 30จะมีบอสนะครับวางไปก่อนนะ โอเคข้างบนก็มาเป็นพี่ปืนไฟนะครับ โอ้โหคนป่าครับคนป่าครับโหดครับเถื่อนครับ มากันเพียบเลยครับคนป่าครับ โอ้โหตุ้มตามตุ้มตามกันเข้าไปครับพี่ระเบิด แต่ไม่เป็นไรเรามีกำแพงน้ำแข็งอีกอันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าหัวหน้าเขาจะเป็นตัวอะไรแล้วมายังไงนะครับพี่อาจจะกันไว้ไม่ให้เขาเข้ามาใกล้เราได้นั่นเองเฮ้ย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 มากันแล้วครับผมเขาคือพี่ระเบิดเดี๋ยวนะโอ้โหมีการเดินหนีด้วยครับมีการเดินหนีด้วยครับ เดินหนีทำไมครับ air blade จับไปก่อนครับผมบึ้มบั้มบึ้มบั้มแต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่จะโยนระเบิดอะไรโหดขนาดนั้นไม่ได้โยนระเบิดมันโยนลูกหิน โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสปอร์แสวงเครื่องปัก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  โอเคตายไปเยี่ยม เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องถ้าเราไม่อัปเกรดป้อมมาน่าจะแพ้นะครับตู้เสื้อผ้าถูกสร้างสำเร็จแล้วสามารถใช้ธนูและหมวกสามารถใช้ธนูและหมวกใหม่ได้แล้วไหนครับอ๋อนี่ตู้เสื้อผ้า อ๋อ โอเคมี <laughs> หัวล้านเลเวล1นักฆ่าพลธนูโรบินฮูดลูกธนูก็สามารถจะบวกพลังโจมตีบวกความเร็วโจมตีได้นะครับลูกธนูเท่ๆก็เยอะอยู่นะครับ wave ต่อไปจะเป็น wave ที่31แต่ว่าพี่อาร์มก็คงต้องตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มCatZGamer และเกม Arrow War ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม